ผีเปรต เป็นผีที่คนไทยทั่วๆไปรู้จักกันเป็นอย่างดี เกิดจากการสร้างบาปสร้างกรรมหนัก ยกตัวอย่างเช่น ด่าทอ ทุบตีบุพการี พอหมดอายุไข ก็ต้องมารับกรรมกลายเป็นผีเปรต ลักษณะของผีเปรตตามความเชื่อของคนไทยก็คือ มันมีรูปร่างผอม ตัวสูงเท่าต้นตาล แขนขายาว มือเท้าใหญ่ และปากเท่ารูเข็ม ด้วยความที่ปากของมันเล็กมากๆ ทำให้มันหิวโหยทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา เพราะกินอะไรไม่ได้ ทำได้เพียงแค่ส่งเสียงร้องหวีดหวีด เพื่อมาขอส่วนบุญในงานบุญต่างๆ หรือกับผู้ที่มีบุญบารมีมากๆ เพราะถ้ามันสะสมบุญได้มากพอแล้ว มันก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้ได้ เนื่องจากผลบุญจะหนุนนำ ให้สามารถไปเกิดใหม่ในภพภูมิข้างหน้าได้นั่นเอง ตั้ม ตึง ติ้ว สามหนุ่มเพื่อนซี้แก๊งต่อเต่า พวกเขาทั้งสามคนเป็นนักศึกษาชั้นปีที่2 ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมาจากต่างสถานที่กัน แต่ด้วยความชอบที่คล้ายๆกัน และอุปนิสัยที่เหมือนกันหลายๆอย่าง ทำให้พวกเขาสนิทสนมกันมากเหมือนกับว่ารู้จักกันมาแล้วเป็นสิบๆปี ทั้งๆที่พวกเขาเพิ่งรู้จักกันได้เพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้นเอง ในวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ตึงจึงได้ชวนเพื่อนซี้ทั้งสองคนของเขาไปตักบาตรเวียนเทียนที่บ้านเกิดของเขาที่จังหวัดอุบลราชธานี ตั้มและติ้วที่ยังไม่ได้วางแผนวันหยุด จึงได้พยักหน้าตกลง เก็บข้าวของใส่กระเป๋าตามตึงไปทันที พวกเขาเดินทางไปขึ้นรถทัวร์ที่หมอชิตตอนประมาณ 9 โมงเช้า ใช้เวลาเดินทางประมาณ 9 ชั่วโมง ก็มาถึงที่บ้านของตึง หลังจากทักทายพ่อแม่ของตึงแล้ว พวกเขาทั้งสามก็รีบกินข้าวอาบน้ำและเข้านอน เพราะพรุ่งนี้ ต้องตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรในวันอาสาฬหบูชา ด้วยความที่นั่งรถมาเป็นเวลานาน และบรรยากาศที่เงียบสงบ เมื่อหัวถึงหมอน ทั้งสามคนก็นอนหลับสนิททันที รุ่งเช้า หลังจากได้ยินเสียงไก่ขัน พวกเขาทั้งสามก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน และช่วยขนของขึ้นรถ เพื่อไปทำบุญตักบาตรที่วัด วัดที่บ้านเกิดของตึงค่อนข้างเงียบสงบ ด้วยเพราะตั้งอยู่ในป่าทึบ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นล้อมรอบวัดคล้ายกำแพงธรรมชาติ และอยู่ห่างจากชุมชนพอสมควร หลังจากกลับมาจากใส่บาตร ตึงก็ขอยืมรถของพ่อ ขับพาเพื่อนของเขาไปเที่ยว พวกเขาขับรถเที่ยวเล่นกันจน4 โมงเย็นถึงได้กลับมาบ้านอาบน้ำแต่งตัวใหม่ เพื่อเตรียมไปเวียนเทียนตอน6 โมงเย็น พ่อกับแม่ของตึงไม่ได้ไปด้วย มีเพียงตึงตั้มติ้วไปกันแค่3 คน เมื่อขับเข้ามาในเขตวัด ก็มองเห็นชาวบ้านมารอเวียนเทียนกันเยอะแล้ว เพราะใกล้เวลาที่ทางวัดได้แจ้งไว้ พวกเขาทั้งสามจึงรีบขับรถมาจอดข้างๆอุโบสถ และเดินไปรวมกลุ่มกับชาวบ้านเพื่อตั้งขบวนพิธีเวียนเทียน แต่ละคนนำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นมาพนมมือไว้แนบอก โดยมีพระสงฆ์เป็นประธานในพิธีกล่าวคำบูชา และให้พุทธศาสนิกชนว่าตาม เมื่อกล่าวคำบูชาจบ พระสงฆ์ก็จะเดินนำเวียนเทียน โดยจะเวียนไปทางด้านขวาก่อน และวนให้ครบ3 รอบ เมื่อเวียนเทียนครบทั้ง3 รอบแล้ว พวกเขาทั้งสาม ก็นำดอกไม้ธูปเทียนไปปักไปวางไว้ตามสถานที่ที่ทางวัดได้เตรียมไว้ให้ เมื่อเสร็จสิ้นทุกขั้นตอน ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกลับบ้าน รวมไปถึงตึงตั้มติ้ว ก็กำลังเดินกลับไปที่รถเพื่อกลับบ้านเช่นกัน แต่ระหว่างทางที่กำลังเดินไปอยู่นั้น ก็ถูกตั้มเรียกไว้เสียก่อน ไอ้ตึงไอ้ติ้วเอ็งอย่าเพิ่งไป ข้าปวดท้องอั้นไม่ไหวแล้วว่ะ ฮะ ข้าว่าแล้วข้าเห็นเอ็งเดินบิดไปบิดมา นึกว่าเขินสาวซะอีกที่ไหนได้ปวดขี้ ติ้วพูดขึ้นพลางหัวเราะชอบใจ ซัดส้มตำไปเยอะก็งี้แหละ ข้าก็เตือนเองแล้ว ไปไป ห้องน้ำอยู่ข้างหลังโบสถ์นู่นนะ ตึงเอ่ยบอกตั้มพร้อมชี้ไม้ชี้มือ โห ไกลมากว่ะ พวกเอ็งพาข้าไปหน่อยสิ ข้ากลัวว่ะเร็วเร็วเร็ว จะอั้นไม่ไหวแล้วเนี่ย ช้ากว่านี้ขี้จะลาดแล้วนะ จบคำพูดของตั้ม ตึงรีบวิ่งไปดึงแขนตั้ม เพื่อพาไปเข้าห้องน้ำอย่างรวดเร็ว โดยมีติ้ววิ่งตามไปติดๆตึงและติ้ว ยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ ในระหว่างที่ตั้มกำลังนั่งปลดทุกข์ อยู่ดีๆพวกเขาทั้งสาม ก็ได้ยินเสียงหมาหอนดังขึ้นหลายครั้ง และก็ยังมีเสียงร้องหวีดหวีด ดังแทรกมาเบาๆ ไอ้ตึง หมาวัดบ้านเองมันจะหอนอะไรนักหนาวะ มันคงไม่ใช่เห็นผีใช่ไหมวะ ตั้มถามขึ้นด้วยความหวาดกลัว ไอ้ตั้ม เอ็งอย่าพูดมาก รีบๆขี้จะได้กลับบ้าน เอ็งไม่เคยได้ยินเหรอวะ เข้าป่าห้ามทัก เข้าวัดอย่าเรียกหาผี ตึงรีบพูดเตือน เมื่อตั้มทำธุระส่วนตัวเสร็จ พวกเขาทั้งสามจึงรีบเดินเร็วๆกลับไปที่รถเพื่อขับกลับบ้าน เท้าเดินไปข้างหน้า แต่สายตาหันมามองทางด้านหลังด้วยความระแวงอยู่บ่อยๆ เพราะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คืนเดือนมืด แต่แสงจันทร์ก็ไม่ได้สว่างมากพอที่จะมองเห็นสภาพแวดล้อมได้อย่างชัดเจนเหมือนกับตอนกลางวัน ไฟที่เปิดอยู่ในบริเวณวัดหลายๆดวง ก็ติดๆดับๆยิ่งทำให้เกิดเงาวูบๆวาบๆชวนหลอนยิ่งกว่าเดิมมากนัก เฮ้ย ตรงนี้มันมีต้นเสาด้วยเหรอวะ ติ้วร้องถามขึ้น เพราะตอนแรกที่พวกเขาวิ่งมาเข้าห้องน้ำ กลับไม่เห็นเสาสองต้นนี้ ด้วยความสงสัย พวกเขาทั้งสามจึงเงยหน้าขึ้นดูพร้อมกัน คุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วย นั่นมันผีเปรต พวกเขาอุทานขึ้นมาในใจพร้อมกัน ตัวของมันผอมและสูงมาก จนมองไม่เห็นใบหน้า แต่แล้วมือของมัน ก็ยื่นหัวมาที่พวกเขาทั้งสามคน ปากเล็กแหลมของมันก็หวีดร้องขึ้นมา คล้ายกับกำลังพยายามพูดคุยกับพวกเขา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนจะยาวนาน แต่อันที่จริงแล้ว มันกลับเกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงลมหายใจเดียว พวกเขาทั้งสามกลัวกันมากจนแข้งขาอ่อน ตึงตั้มติ้วทรุดตัวล้มลงบนพื้น ไม่มีเรี่ยวแรงวิ่งหนี ทำได้เพียงหลับตาและร้องตะโกนลั่นวัด ให้หลวงพ่อออกมาช่วยพวกเขาด้วย เมื่อหลวงพ่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของพวกเขาทั้งสาม ท่านจึงรีบรุดมาช่วยเหลือ หลวงพ่อเดินมาตรงหน้าผีเปรต และสวดมนต์แผ่เมตตาให้ เปรตตนนั้นงอเข่าทรุดตัวลง ยกมือขึ้นพนมรอรับผลบุญนั้น เมื่อหลวงพ่อแผ่เมตตาจบ มันก็ร้องหวีดคล้ายขอบคุณขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วมันก็ลุกขึ้นยืนหันหลัง เดินหิ้วหัว หายเข้าไปในหมู่ต้นไม้ใหญ่ด้านหลังวัด ปลอดภัยแล้ว โยมทั้งหลาย ลุกขึ้นเถิด พวกเขาทั้งสาม ยกมือไหว้ขอบคุณหลวงพ่อที่เข้ามาช่วยเหลือ และยังไม่ลืมสอบถามถึงเปรตตนนั้น หลวงพ่อจึงเล่าให้พวกเขาทั้งสามฟังว่า เปรตตนนั้น ทำร้ายบิดามารดาจนถึงแก่กรรม ทำให้เมื่อมันหมดอายุไข ต้องมารับชดใช้กรรมที่ทำไว้ ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหย ความเจ็บปวดจากบาดแผลฉกรรจ์ไม่สิ้นสุด มันจะเดินหิ้วหัวร้องขอส่วนบุญเล็กๆน้อยๆ เพื่อสะสมให้มากพอสำหรับการเกิดใหม่ เปรตตนนั้น มันปรากฏกายอยู่แถวๆหลังวัดนี้มานานแล้ว พอมีงานบุญ มันก็มักจะมาขอส่วนบุญแบบนี้เสมอ และหลวงพ่อยังกล่าวกับพวกเขาอีกว่า ให้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เปรตตนนั้นด้วย กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนทำกรรมเช่นไร ย่อมได้ผลกรรมเช่นนั้นแล